ครับเพื่อนในโลกโซเชียลต่างๆนะครับ วันนี้ผม แมนจะพามาร้าน ManMyCar นะครับ เราจะมาดูรีวิวรถในร้านกันนะครับ ก็วันนี้เราก็จะแนะนำเป็น Fortuner นะครับ ปี 06 นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 Airbag คู่ครับดิสเบรกครับ ภายในเราไปดูภายในกันเลยนะครับ ภายในนะครับจะทำเป็นสีโทนครีมน้ำตาลนะครับ เพื่อทำให้รู้สึก ความคลาสสิกนะครับ พวงมาลัยจะมีการปรับปุ่ม control ต่างๆ ได้ที่พวงมาลัยและมี Airbag อยู่ที่พวงมาลัยนะครับ ระบบเกียร์เป็นระบบออโต้นะครับ มีเกียร์ออโต้เกียร์วินนะครับ เพื่อสำหรับใช้ในการ ลุยเขานะครับ วิทยุได้มีการเปลี่ยนมานะครับ ก็จะเป็นวิทยุตัวใหม่ที่สามารถรับรอง GPS ต่างๆ ได้นะครับ แอร์ระบบคันนี้ก็ยังเป็นดิจิตอลด้วยนะครับ ซึ่งสามารถปรับได้ control ได้ มีระบบออโต้แอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งช่วยให้การ control แอร์ง่ายมากนะครับ ข้างในนะครับจะดูกว้างมาก ซึ่งเปรียบเทียบกับรถต่างๆ ก็จะ ได้เปรียบอยู่นะครับ นี่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมแล้วกันนะครับว่า รถของเราเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งรถ ManMyCar รับประกันความสวยรถบ้านแท้ 100% ขอบคุณครับ